แต่ตัวเองก็มีปัญหาสุขภาพ สาเหตุที่ไม่เปิดใจก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ทานยาไม่ได้ ไม่ยอมขนาดแม่บอกว่าเกิดลูกแล้วทำไมถึงไม่ซื้อยากินเลย เขาบอกว่าแม่กินไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเองอะแพ้ทุกตัวที่กินเข้าไปวันนั้นก็ที่ได้เปิดใจทานก็เพราะว่า นุ้ยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นอย่างหนักเลยค่ะอย่างมากเลยก็คือฉี่ออกมาเป็นเลือด ฉี่เป็นเลือดเลยฉี่แบบเจ็บมากอะค่ะคนที่เคยเป็นจะรู้ว่าตัวเองเป็นโรคอย่างนี้แล้วมันไปไหนไม่ได้อะค่ะก็ต้องนอนอยู่บ้านอย่างเดียววันนั้นบังเอิญที่ยาแก้อักเสบที่พี่สมศักดิ์ซื้อให้บ่อยๆอะซื้อไปตั้งไว้ที่บ้านอะมันหมด พี่สมศักดิ์บอกว่านุ้ย เห็ดหลินจือดี ลองกินดูสิ นุ้ยบอกกินเหรอกินเหรอแกก็เปิดขวดให้กินนั่นแหละบอกกินนุ้ยกินกินนะ บอกกินก็กินกินลองกินดูก็แค่หนึ่งคู่อะค่ะก็พอกินเข้าไปหนึ่งคู่ ก็ทานน้ำเข้าไปขึ้นไปนอนก็รู้สึกไม่ปวดอะไม่ปวดแล้วก็ อาการมันเริ่มค่อยๆหายแล้วก็กินน้ำตื่นเช้าขึ้นมาก็มันหายนะปกติถ้าเรากินยาแก้อักเสบของโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องรอ3 วันมันถึงจะเริ่มอาการจะค่อยๆหายอะค่ะแต่เห็ดหลินจือมันใช่เหรอก็พูดพี่ศักดิ์บอกใช่เหรอพี่ศักดิ์ เราไม่เชื่อมั่นเราไม่รู้อะค่ะเราไม่ศึกษา ตอนที่ทานนุ้ยทานแก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบแต่ ที่เป็นอยู่ก็คือกระดูกทับเส้นทุกคืนจะต้องเสียบกระเป๋าน้ำร้อน เพื่อประคบไม่งั้นจะนอนไม่หลับ จะปวดมากอะค่ะปวดบางคืนเสียบกระเป๋าน้ำร้อน ตั้งบนท้องแล้วก็หลับไปก็พอได้ทานยาเห็ดหลินจือเข้าไปแล้ว บอกพี่ศักดิ์บอกว่า วันที่หนึ่งวันที่สองบอกพี่ศักดิ์ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเสียบกระเป๋าน้ำร้อนแล้วนะนุ้ยรู้สึกว่านุ้ยไม่เจ็บแล้วอ่ะ มันเบาตัวแล้วไอ้ที่เจ็บปวดลึกปวดเจ็บมากตรงนั้นอ่ะ มันหายแล้วนะพี่ศักดิ์ว่าจริงเหรอบอกจริงค่ะนุ้ยไม่โกหกหรอกถ้าโกหกนุ้ยก็คงนอนไม่หลับแกก็คงจะนอนใกล้ๆก็คงจะรู้ว่าอาการปวดมันเป็นยังไงเราต้องแบบนอนดิ้นนอนอะไรบ้างแต่นี่ไม่เจ็บอะค่ะพี่ศักดิ์บอก ก็ดีนะนุ้ยลองศึกษาดูและลองไปบอกต่อคนอื่นดูก็เลยเริ่มที่จะเปิดใจให้คนอื่นเขาได้รู้ว่า เห็ดหลินจือดีนะก็เลยคนแรกที่ให้ทานก็คือแม่ แม่เป็น เส้นเลือดในสมองตีบนะคะ กับแขนข้างขวาจะ พิการนะคือจับอะไรไม่ได้ จับช้อนจับอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ค่ะ ก็ให้แม่ทานแม่ทานก็ รู้สึก เดือนสองเดือนแรกนี่แม่เริ่มมาฮัดข้อกันบอกไปทุกครั้งนี่เราจะบอกแม่ว่ามาฮัดข้อกันนะ มือแกเริ่มแข็งแรงขึ้น เริ่มมีแรงขึ้นเราฮัดข้อกับพี่สมศักดิ์โอ้โหพี่สมศักดิ์บอกว่าแม่แรงเยอะนะนุ้ยมีกำลังแล้วนะ เราก็ ให้แม่ทานมาตลอด ตอนนี้ก็ แม่พี่ให้ทานสามคู่เนาะสามคู่เพราะเรารู้ว่าแม่อาการเยอะ ก็ให้สามคู่บอกพี่สาวบอกละลายในน้ำร้อนสามมื้อค่ะเช้าเที่ยงเย็น ก็ให้กินมาตอนนี้แม่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้แข็งแรงมาก แม่83แล้ว แต่ว่าคนที่แข็งแรงที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะเขามาดูแม่มาเฝ้าแม่ตอนนี้เขาหายตายจากไปหมดแล้วเหลือแม่คนเดียวค่ะ